สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงค์60 บาทให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ปีใหม่สงกรานต์ไทย ก่อนสิถึงสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ เข้าเดือนเมษาแล้ว ปีหนึ่งมีครั้งเดียวสงกรานต์ไทย รีวิวเหรียญแล้วบัดนี้มารีวิวแบงค์ให้เบิ่งอีกพี่น้อง แบงค์เก่าสะสม 60 บาท รัฐบาลไทย ภูมิพลอดุลยเดชเด้อพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวให้เบิ่ง อันนี้ข้างหน้าเด้อพี่น้อง อันนี้มีพายน้ำนำพี่น้อง เห็นบ่พายน้ำ นี่มีพายน้ำนำ พายน้ำของนายหลวงรัชกาลที่ 9 เบิ่งมีภูเขาพี่น้อง แบงค์60 อันนี้มีคนดำนานำพี่น้อง แบงค์60 มีคนดำนานำ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งป้าเดือนรีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แบงค์60 บาท อันนี้นายหลวงรัชกาลที่ 9 60 บาท 9K เด้อพี่น้อง 9K 337 3750 9K เก้าหน้าเก้าหลัง 60 บาท รัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทย 60 บาท เลขเก้านำหน้าพี่น้อง เก้าหน้า ให้พี่น้องเฮาเห็น เบิ่งเด้อพี่น้อง รีวิวแบงค์สะสมหายาก รัฐบาลไทย เบิ่งพี่น้อง ภูมิพลอดุลยเดช แบงค์60 บาทเด้อพี่น้อง แบงค์60 บาท ป้าเดือนรีวิวให้เบิ่งเอาตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ให้ป้าเดือนได้ 9,000 ซับสไครบ์ มื้อนี้ก็เลยเอา 60 บาทมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้อง 60 บาท นายหลวงรัชกาลที่ 9 แบงค์หายาก แบงค์สะสมเด้อพี่น้อง เป็นแบงค์ที่ระลึก คันผู้ใดมีก็สะสมไว้เด้อพี่น้อง คันผู้ใดบ่มีก็มาเบิ่งของป้าเดือนนี่ล่ะ ป้าเดือนเอามารีวิวให้เบิ่งแล้วพี่น้อง รีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เหรียญ เทิงเหรียญเทิงแบงก์เนาะค่ะเนาะ แบงก์แบบสี่เหลี่ยมป้าเดือนก็รีวิวไปให้แล้ว นั่นก็ของรัชกาลที่ 9 คือกัน แบงก์สะสมเนาะ อันนี้ก็แบงก์สะสมคือกัน ป้าเดือนก็เอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆ ให้ป้าเดือนได้มาถึง 9,000 ซับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ รีวิวแบงก์ให้เบิ่งบัดนี้ ใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ติชมได้ เม้นไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงผู้ใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ปีใหม่ก็เดินทางปลอดภัย ขอให้มีตั้งแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คลิปนี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้ จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ขอโทษขออภัย เคยไลฟ์ดูหลายเลยเว้าผิดพี่น้อง เอาตอนนี้ก่อน ยังเว้าขึ้นไปใหญ่เลยบัดนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ